อีกหนึ่งคันที่คัดมาให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้เป็น Yaris ativ นะครับ แต่เป็นโฉมแรกนะ ตัวนี้เป็นโฉมแรกเลยนะครับ ได้สภาพมาดีนะเพื่อนๆนะ ได้สภาพมาดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีลองดู เรื่องสีเห็นไหมสวยงามครับ แล้วก็เรื่องไฟเห็นไหมครับ ได้ของเดิมมาหมดเลย กระจังหน้าไม่มีโดนชนเลย ลองดูเห็นไหมครับ ไม่มีโดนชนเลย แล้วก็มาดูตรงนี้เนี่ยตรงนี้รอยช่องนะครับ เห็นไหมเสมอกันหมด ได้สภาพมาดีนะครับ แล้วก็ลองดูล้อแม็ก ตัวนี้ได้แม็กเดิมจากโรงงานที่แท้จริงนะครับ แล้วก็มาดูต่างๆนะ ชิ้นส่วนต่างๆ ก็อย่างพวกกระจกนะครับ กระจกนี่ก็จะเป็น Toyota และเป็น AGC แต่ว่าข้อดีคือตัวนี้มันสามารถที่จะเปิดรีโมทได้ นะครับ ประมาณนี้นะมันจะสะดวกสบายมากขึ้น คือการใช้งานมันอาจจะสะดวกมากขึ้นนะครับ แทนที่เราจะเอากุญแจไขก็กดเป็นรีโมทไปดูครับ สภาพดีนะคันนี้พูดเลยนะครับเห็นไหม ลองดูเปิดดูปุ๊บ นี่ครับเพื่อนๆลองดู อุปกรณ์จากศูนย์โรงงานค่อนข้างที่จะ ครบคันครบเลยอ่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนะครับเรื่องของภายใน เพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องใช้รถก็คือจะอยู่ภายในมากกว่าภายนอก ซึ่งตัวนี้เป็นตัว gen แรกนะครับ แล้วตัว gen แรกเนี่ยดูแลรถขนาดนี้โอ้โหประทับใจมากนะครับ เลขไมล์11,000 กิโลลงใบสคบนะครับ แล้วก็เรื่องของผู้ครอบครองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธนาคารก่อนนะครับ แล้วก็เป็นรายชื่อลูกค้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ครอบครองจริงๆ ก็จะมีแค่ท่านเดียว ไมล์แท้สามารถตรวจสอบได้ครับ อันนี้คือรุ่นแรกนะครับ และรุ่น 2 ก็คือเป็นอีกโฉมหนึ่งเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแหละ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ต่างๆนะครับ พวกพวงมาลัยเห็นไหมแทบจะไม่ค่อยมีตำหนิเลยเห็นไหมครับ รถสวยจริงคันนี้นะครับ แล้วก็มาที่หน้าจอนะครับ ดู บลูทูธวิทยุ FM AM USB iPod นะครับ ได้เกือบหมดเลยเดี๋ยวผมลองดูนะครับ คันนี้มีกล้องมองหลังไหม นี่ครับ กล้องมองหลังมีใช้งานได้ปกตินะครับ คือเทคโนโลยีมันเข้ามาแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าตัวโฉมใหม่ไอ้สวยกว่า แต่คันนี้แม่งสภาพสวยจริงๆ ในปี 2022 เรื่องของแอร์ครับ ตัวนี้จะเป็นแบบปุ่มกดนะครับ เห็นไหมมันมีความแบบดูดิ แรงมากอะแรงจริงนะครับ แล้วก็สามารถปิดได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดออโต้ได้อย่างนี้นะครับ แล้วมันค่อยๆประมวลประมวลประมวลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะออโต้อัตโนมัติเอง เกียร์เป็นออโต้แบบ CVT ครับผม ความนุ่มนวลจะเริ่มเข้ามานะครับ เพราะเป็น CVT แล้ว นะ โอเค เรื่องของเบาะนะครับ มันจะเป็นเบาะหนังผสมผ้านะครับ คือเบาะชุดนี้คือสวยเลย สวยเลย ก็ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะประมาณ 90-95%เรื่องของสภาพภายในแล้วก็พวกความสะอาดต่างๆนะครับ มีการขัดสปา มีการอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ตอบโจทย์ครับ ในส่วนของตัวด้านหน้าห้องเครื่องนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นะ ด้านหน้าห้องเครื่องเปิดให้ดูเลย กริปอ่ะ นี่ครับ กริปเลย นะ อุปกรณ์ต่างๆ เห็นไหมครับ โรงงานเกือบหมดนะครับ กริปมาก เรามาดูไล่เลยนะครับ คันนี้สวยจริงนะ ไล่เลย ลองดูดิ นี่โฉมแรกนะ ยังไม่เป็น MNC นะครับ ลองดูไล่เอาไล่เอาปึ๊บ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 ลองดูครับ มีแค่แบตเตอรี่ที่มันเปลี่ยนมานะครับ เพื่อใช้งานได้ แล้วดูพวกนี้ นี่ เห็นไหม กริปบอกเลยคันนี้กริปมาก แต่อย่างที่บอกครับมันจะมีราคาหน้าร้านนะครับกับราคาพิเศษที่อยู่ในคลิปนี้นะครับไม่ต้องไปฟังราคาหน้าร้านนะราคาพิเศษที่ผมจะให้ไปเลยดีกว่าราคาคันนี้อยู่ที่ 449,000 จบราคานี้ครับรับประกันเครื่องยนต์ชุดเกียร์10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรตามใบรายการนะครับ1เดือนแรกรับประกันทุกชิ้นส่วน7วันแรกรับประกันความพึงพอใจนะครับเรื่องของโครงสร้างมีใบ cer ให้เรื่องของไมล์นะครับอันนี้เป็นไมล์แท้สามารถตรวจสอบได้แล้วก็ใครอยู่ลำลูกกานะครับสามารถเข้ามาดูรถได้ที่ มาริโอ้มอเตอร์ นะครับร้านนี้บอกเลยขายรถผู้ครองรายเดียวใครสนใจอย่าลืมคอมเมนต์ครับ